อ่า
ผ่านพ้นไปเนาะ
ครับผม
โอ้
เป็นไงบ้างฮะจบไปแล้ว
ครับ
สนุกสุดๆเลย
เออ
เหมือนพวกเราทั้งหกคนตอนนี้อยู่ในฮอลล์อยู่เลย
เออมันเรายัง
เออ
move on ไม่ได้เออ
ใช่
เออ
ครับ
ก็แบบโอ้โห
ก็หึมมาก
โอ้กระหึ่มมากใช่
ครับผมก็ได้เห็นกำลังใจแล้วก็
รู้สึกแบบครับใช่
กำลังรักที่แฟนๆให้กับพวกเราอะไรเงี้ยเราก็ตื้นตันใจ
เออ
เรารู้สึกว่าวันนี้เป็นวันพิเศษของเรา
ใช
ใช่ครับ
ครับผม
่
ครับ
วันที่รอคอยมานาน
แล้วก็
แล้วก็มันเป็นเหมือนเหมือนเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอแฟนคลับเยอะขนาดนี้ด้วย
ใช
ใช่ใช่
่
จริงๆแล้วมันก็คือคนละ
จริง
feel เลยนะก่อนที่เราซ้อมเราซ้อมแบบที่แบบเก้าอี้เปล่าๆ
อืมอืม
เก็อีเปล่าๆอ่า
อะไรเงี้ยแล้ว
ใช
เออ
พอเราเข้าไปเห็น่คนแบบเยอะขนาดนี้
อ่า
อืมอืมอืม
แล้วแบบเสียงกรี๊ดเยอะขนาดนี้ก็เหมือนแบบ
เออ
แบบที่ซ้อมมาคือหายเหนื่อยเลย
เออเออแอบเห็นว่าเป็นแอบแบบสั่นๆเบาๆด้วยตอนเริ่มคอนเสิร์ต
ใช่ครับ
โอ้ยอยากจะ
แน่นอน
จริงๆผมว่ามัน
ตอนเริ่มนี่ตื่น
แน่นอน
อยู่ทั้งหมดเวลตลอดเวลาเลยแหละสันๆเนี่ย
เต้นมากเลยนะ ใช่
ครับ
จริง
เป็นเรื่องปกติ
เออ
ตอนแรกมีคนกล่าวไว้ด้วยนี่ว่าหนาวใครนะ
ว่า
ใครอ่ะ
<laughs> ผมผม
อ่ะตอนเนี้ยยังหนาวอยู่ไหม
หนาวหนาว โหตอนนี้เริ่มร้อนแล้ว
ไม่จริงมันร้อนจริง
<laughs> ใช่ใช่
เพราะว่าเราจัดเต็มมาก
ใช่
เต้นนี่คือแบบบอกเลยว่าคอนเสิร์ตนี้ สามสิบห้า เพลง
เออ
ๆอืม
เออ
ก็คือเต้นไปแล้วสามสิบเพลง
โอ้โห ใช่อ่ะ
ไม่ไม่
ยัง
อุ้ย
คือยิงยาวเลยก็คือคอนเสิร์ตมีเพลงเยอะมากๆครับผม
เออ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
แล้วเต้นประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะ
เออ เออ
คอนเสิร์ตเนี้ยเต้นสิบเจ็ดเพลงมั้งถ้าจะไม่ผิด
เออ เออ
แล้วโดยเฉพาะ
ใช่
เต้นเยอะเต้นเยอะ
ช่วงที่เต้นลวดนี่ก็คือแบบโอ้โห
ใช
อยา
่
เอากันตาย
กให้ได้ดู
อ่ามันจะมีก้อนโอ้โ
เออ
อยากให้ดูเต้น
หก้อนนั้นก้อนนั้นอืม
แต่แต่ก็ถือว่าเราได้มอบความสุขให้ทุกคน
ใช
อ่
ใช่
่ ที่เราเต้นเยอะที่เราแบบว่าซ้อมเยอะเนี่ย
า
เพราะว่าเพื่อให้ทุกคนได้มาจอย
อยากให้คนดูมีความสุข
ใช
ให้เข้ากับบรรยากาศในชื่อเหมือนคอนเสิร์ตนี้เลย
่ อ่า feel
อ่า feel แฟน
อ่า
แฟน
ฟัน
Feel Fan Fun Party
แคมปิ้งปาร์ตี้
เออ
ครับผม
แฟนๆก็แอบเซอร์ไพรส์อยู่นะกับกับในแบบหลากหลายเพลงเนาะ
ใช่
ใช
โดยเฉพาะ
่
ใช่
มิกซิลของเรา
โอ้
ยังไง
เออ
<laughs> ยังไง
โอ้ย
เอ้ย
ยังไงเอ่ย
เอ้ยอะไรเอ่ย
ยังไง
อะไรเอ่ย
<laughs> ก็ผมว่าเขาก็ก็น่าจะตามคาดนะ
เออ
เพราะว่าเราก็เป็นคน เฮฮาใช่
เฮฮาเป็นคนอารมณ์ดี
เออ
ไหม
<laughs> อารมณ์ดีเกินไป
แต่แต่ทุกคนก็แบบไม่น้อยหน้านะฮะ
ไม่น้อยหน้า
เออคนละ feel ไงคนละ feel
ใช่แบบคนละ feel มาคนละ feel กัน ทุกคนก็จะเอาเสน่ห์ของตัวเองออกมา
ใช
เออ
ได้เห็น
่
reaction ของแฟนๆที่แบบมอบให้เราเป็นยังไงคะ หายเหนื่อยเลยไหมคะ
โอ้หายเหนื่อยแน่นอนเลย
อุ้ย
คือเวลาที่เราได้รับเสียงกรี๊ดมาอย่างเงี้ยเรารู้สึกเหมือนแบบ
ครับผมก็
power เรามันแบบ
มันมันมัน fulfill มันฟู
มันออกมาใช่มัน fulfill ใช่
ใช่มันแบบ
มันฟูครับผม
ใช่ใช่
ทำให้หัวใจพองโตครับผม
เออ
เออเวลาเห็นแบบว่ามันผมอะชอบ feel ตอนที่แบบว่าคอนเสิร์ตกำลังจะจบมากแล้วแบบ มันจะมี part ให้เราได้แบบค่อยๆรับรู้ react ของแต่ละ
รับรู้ reaction
เออใช่
คนนะมัน
ใช่
ใช่ใช่
จะเป็นความรู้สึกตอนนั้นมันจะทำให้เรา ดีใจแล้วก็เต็มที่กับกับสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจพวกเราในวันนี้ครับ
เออ
ซึ่งก่อนหน้านี้วันสองวันที่ผ่านมาก็คิดไม่ออกเลยว่าเวทีจะเป็นไงเพราะว่าเราเล่นกับแบบเก้าอี้เปล่าๆ
ใช่
ใช่เลย
เออ
ใช่ใช่
ใช่ไหมสองสามวันที่ผ่านมาคือแบบซ้อม
ซ้อมกันในห้อง
ซ้อมกันในห้องแล้วพอมาซ้อมกับเวทีจริงก็แบบก็
อืม
ก็ยังคิดไม่ออกว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แต่พอเจอทุกคนแล้วแบบอุ้ย
เออ
เราได้รับรู้ถึงพลังที่แท้จริง
เออ
ใช
อ่า
เออ่ ยิ้มเลยอ่ะ
แล้วก็ มี part ที่พาแฟนๆกลับไปความคิดถึงของซีรีส์ที่เราเล่นด้วย
ใช
ใช
อ่่าทุกคนอาจจะคิดถึงซีรีส์ที่คู่ตัวเองเล่น
เออ่
ใช
ใช่
อะไรเงี้ยก็ได้มีได้เห็นกันแล้ว
่
เออเออ
เรียบร้อยครับ
เออ
อืม
นอกจากพวกเราหกคนแล้วมีแขกรับเชิญด้วยซิซี่
อ่ะ
ใช่ซิซี่ซิซี่
ใช่
เออ
ครับ
เป็นเทพีเป็นเทพี
มาแบบมา feel เทพีในป่า
เออเป็น
ครับ
เออเป็นยังไงเออ
เป็นไงพอมีสาวๆเข้ามาร่วมเฟรมด้วยสนุก
สนุกสนุก
สนุกสนุก
สนุกนะ
joy ครับ joy
เพราะว่า
เวทีนี่คือ
มาก
ต้องบอกว่าซิสซี่อ่ะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่ากลุ่มคนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมของเราอยู่แล้ว
เต็มเลย อืม
ใช่ใช่
ภาพแวดล้อม
สภาพแวดล้อมที่แบบว่าเออความ
ความสัมพันธ์ความ
มีแบบ
สัมพันธ์เออ
สัมพันธ์
อ่า
นั่นแหละ
เออ
relationship ด้วยกัน
relationship กับพวกเราอยู่แล้วครับ ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับซิซี่ครับผม
ครับผม
ครับผม
แต่ก็คิดว่าคนดูไม่น่าจะคาดถึงว่าเป็นซิซี่
เออ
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 เนาะ
ก็หวังว่าคงเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ
ม
ครับ
เออ
า
อ่ะหลังจากที่เราทุ่มเททำคอนเสิร์ตมาเนาะอยากให้แต่ละคู่อะค่ะ พูดถึงแฟนๆแล้วขอบคุณแฟนๆสักหน่อยอ่ะจุงดังก่อนลูก
เออ ฟังก่อน
อืม อ่าครับผม
เอาเลย
ขอบคุณแฟนๆหน่อยลูก
มา
ครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะมาอยู่ที่นี่หรือว่า หรือว่า
ไม่ได้มางานแล้วแบบดูผ่าน
ไลฟ์ ดูไลฟ์ดูผ่าน live streaming นะครับผมก็รู้สึกว่าแบบได้รับพลังใจไปเต็มๆเลยเนาะแบบความรักอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะมอบให้กับแฟนคลับ
live streaming
ทุกคนแบบเป็นล้านๆเท่าเลยครับผม
อืมพี่จุกล่ะ
ก็โชว์ในวันนี้นะครับผมพวกผมก็แบบตั้งใจกันมากๆ เพื่อให้แบบทุกคนภูมิใจในพวกเรานะครับผมก็ หลังจากนี้ครับผมไม่ว่าจะเป็นงานอะไรพวกผมก็จะเต็มที่ตลอดไปครับก็
ครับผม
หวังว่าทุกคนจะอยู่กับพวกเราตลอดไปครับ
เออ
อ่า
อืม
อ่ะเอิร์ธมี
เอามิกก่อน
อะไรเหรอ
เออก็ไล่กัน
โอเค
ครับ
เราจะจะร้องไห้ไหมไม่เนาะ
ไม่วันวันนี้ผมมา
โอเค เรื่องอะไรนะ
feel แบบ energy บวก
อันนี้ที่บวก
เออ energy แบบ happy happy
เต็มกราฟ
happy happy
เนาะแต่ไม่ร้องไห้หรอกวันนี้ผมพูด
เต็มกราฟ
เออ
เลย รอบที่แล้วผมร้องไห้แต่เพลงแรกผมไม่ร้องละจริงรอบนี้ก็อยากจะแบบขอบคุณทุกคนนะครับ ที่คอยให้กำลังใจพวกเราทั้งหกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่มาเจอกันในวันนี้นะครับ ก็ รู้สึกดีใจมากๆที่ทุกคนมาในวันนี้ แล้วก็ไม่ไม่ใช่แค่คนที่มาในวันนี้คนที่ดูด้วยนะครับ แล้วก็เอ้ยเบลอร์แล้วอะโอเค ใจเต้น
คนที่ดูเป็นเป็นแบบ
ต่อต่อ
live streaming
เออมันแบบ
เออ
ครับ
ดีใจจริงๆครับ ขอบคุณมากนะครับ
อ่าพี่เอิร์ธ
ครับ ก็ คงไม่พ้นคำว่าขอบคุณนะฮะ ผมขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอบคุณ partner ด้วยแล้วขอบคุณทั้งน้องๆที่มาร่วมคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับก็ที่สำคัญคือขอบคุณ จี เอ็ม ที วี
ใช
ที่จัดงานดีๆนี้ขึ้นมา
่
แล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยคือแฟนคลับ ถ้าไม่มีแฟนคลับไม่มีคนดู
เออ
โอเค
เออใช่
ขอบคุณทุกคนครับ ทั้งแบบทั้งชมเป็นแบบ
ขอบคุณครับ
live streaming แล้วก็เป็นแบบตัวต่อตัวเป็นคอนเสิร์ต
อืม
ก็ขอบคุณจริงๆครับ ไว้ครั้งหน้าเจอกันใหม่นะฮะ
เออ
ครับ
อ่ะตูนีบ้าง
ครับก็ความรู้สึกของผมรู้สึกตื้นตันใจมากๆเลยครับ
ยังไงดี
ก็รู้สึกตื้นตันใจมากๆแล้วเพราะว่านี่ก็เหมือนแบบเป็นการขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของผมใช่ก็ปีที่แล้วเราก็เคยมี fan meet กับน้องไปแล้วแต่เป็นออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเรายังไม่ได้สัมผัสถึงแบบ ความแบบที่คนมาเยอะๆอ่าแล้ววันนี้เราเหมือนได้มาเจอความรักได้เจอทุกคนเนี่ยเรารู้สึก
เออ
ดีมากเลยครับ
ใช่ครับ ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่มาพร้อมกับ energy แห่งความรักสำหรับพวกเราทั้ง หก คน แล้วก็คอยมาเชียร์ คอยให้เสียงกรี๊ดแล้วก็คอยยิ้มกับพวกเรานะครับผมก็ขอขอบขอขอบคุณคนดูทุกคนด้วยด้วยด้วยนะครับผม
ด้วยนะครับ
อันนี้ให้ภูวินขอบคุณ inter fan นิดนึง
อ่
อ่
อ๋อ
า
าโอเค
โอ้มาเลย
มาเลยเริ่มเลย
เออ
It's your turn.
อ่าเมื่อกี้พูดแล้วดังพูดบ้าง
อะไรนะ
ดังพูดบ้าง
พูดไปแล้วเหรอ
ฮะเพิ่งพูด เอง
inter fan แบบเออ
ช่วย
Inter fan
อ๋อ
พูดหน่อย
Inter fan inter fan
ได้ได้
ครับ
Okay, for international fans, we thank you and we really appreciate you guys for enjoying our show, even it's in the hall or the live streaming ticket. So we really feel really good, you know. <laughs>
Yeah.
We fulfill it fulfill our hearts, and we would like to give all the love and spread all positiveness to you guys back as well.
Thank
อย่า
Thank you so much.
you.
Great.